หาเหา นะ แม่มะลินมใหญ่แล้ว ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้อยู่กับผมวิถีไทบ้านเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตอาการของไทบ้านนะครับโอเคก็ตอนนี้ผมมาอยู่กับ2หนุ่มกับ1สาวนะครับก็ อีก1หนุ่มก็คือดำอาเก้ ดำไปสวนกับคุณแม่นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปอัปเดตเรื่องอาการของไทบ้านกันไป ก็วันนี้ก็ไทบ้านก็อยู่ในกรงนะครับผมจะขังไว้ในกรงซึ่งเป็นกรงไม้นะครับที่ทำเองนะเดี๋ยวไปดู นี่เขาอยู่นี่ไง <coughs> ไทบ้าน ก็เขาก็จะชอบกัดนะตั้งแต่เขายังไม่โดน รถทับเนี่ยก็คือเขาก็ชอบกัดพวกไม้พวกอะไรต่างๆจนพังนะตรงนี้พังไปท่อนหนึ่งละก็ต่อเติมใหม่นะฮะ โอเค มาไทบ้านมา เดินยังเซเซ ไทบ้านมานี่มา เดินยังเซ มา โอเค ก็คือม่านตาของเขาเนี่ยตอนที่ พาไปหาหมอตอนแรกเนี่ยหมอบอกว่าม่านตาของเขาปิดสนิทเลยนะครับเขามองอะไรไม่เห็นนะฮะถึงแม้ว่าเขาจะลืมตาแต่คือม่านตาเขาไม่เปิดเขาก็มองไม่เห็นเดินชนนู่นชนนี่ฮะ เดินไหมไทบ้านมา เดินชนเสาอีกเหรอ นะนั่นไงเห็นไหมเดินชนแบบคือม่านตาเขายังแบบไม่เปิดดียังไม่แบบเนี่ยเขาก็เดินเซบ้างเดินอะไรบ้างนะฮะท่านผู้ชม ดูบางทีก็เดินหัวทิ่มเลยเดินชนรถเข็นไหม ยังหลบได้ครับพอยังเห็นแล้ว มา เนี่ยเห็นไหม เนี่ยยังเซครับท่านผู้ชม เขายังจำได้คือเขาชอบขึ้นรถมอไซค์นะฮะเขาก็จะเดินขึ้นมอไซค์เองนะ มันจะขึ้นไหมเนี่ย คือตอนที่เขายังไม่โดนทับเขาก็พยายามที่จะขึ้น คือเขาชอบนั่งเลยตรงนั่งตรงนู้นนะฮะเขาจะชอบพอผมจับมอไซค์ปุ๊บหรือว่าอยู่ใกล้มอไซค์ปุ๊บเขาจะขึ้นมานั่งปุ๊บทันทีเลยนะอันนี้ก็พยายามที่จะขึ้น นะพยายามจะขึ้น จะขึ้นไหวไหม นั่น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  ไทบ้านลงมา หยอกลาเต้จะให้หยอกไหม เต้เล่นกับน้องหน่อย คือปกติเขาจะหยอกกับลาเต้นะ เนี่ยเขาอยากจะหยอกนะอยากจะเล่นด้วยนะ การกินนะครับเขาก็ยังกินได้นะครับยังทรงตัวกินได้ นะ ให้เขากินไปนะไทบ้านกินไป ยาที่คุณหมอเขาให้มานะฮะก็เป็นยา อย่างเช่นยาฆ่าเชื้อนะครับ บำรุงประสาทนะครับชุดตัวสุดท้ายก็จะเป็นยา อักเสบนะครับอันนี้3ชุดให้มานะครับ แต่เมื่อวานเนี่ยคือถ้าเกิดเขาก้มกินอย่างเงี้ยนะคือหัวเขาทิ่มลงดินเลยนะ แต่คือวันนี้ก็เขาก็ยังคือเขามีแรง เริ่มจะดีขึ้นนะครับเริ่มจะดีขึ้น มาไทบ้านมา เดินเราเดินมาเดินมา มาเดินมา ไหนเข้าไปทำอะไร ชมดอกไม้เหรอ เดี๋ยวให้เขาเดินฮะออกกำลังกาย กี่เห่าตะเอิญละ ไปไหนครับไปไหนครับ กี่ อากี้ กี่ เอ๊ะ เตือนไม่เธออะ อากี้กี้ ข้างหน้านี่ มาเดินมา โอเดินนี่มันเดินตามโอไหม ไป เดินตามโอไหม
เดินเร็วมาก
เดินไปเดินรอบเดินรอบทางนี้มา เดินมานี่มา มันก็เหยียบน้ำอีก เดินมานี่มาโอ
มาวันนี้ไปป้อนน้อง
เดินตามโอ มันจะได้ออกกำลังกายบ้าง มันอยู่ในกรงนานเกิน <laughs> จะเดินมาตรงกล้องฮะ โอเคครับท่านผู้ชมครับก็หลังจากที่ผมได้การอัปเดตอาการนะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็สอบถามเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นบรรยากาศบ้านๆนะครับ ที่อยู่กับหลานๆนะครับ หลานเริ่ม เรียนแล้วนะครับ นี่ก็เขาก็เข้ามาก่อนละนะ เนี่ยเขาจะเข้ามาก่อนอย่างเงี้ยโอเค ยังไงก็กดติดตามนะครับ เพื่อจะติดตามอาการไทบ้านไปเรื่อยๆนะฮะ